สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้เรามาก็เข้าป่ากล้วยแล้ว เลยล้มซะเลย อาจารย์โบ้ติดอยู่นะครับ เดี๋ยวสุดหล่อดันทางก่อน ก็น่าจะมีอีกหลายช็อตนะครับท่านผู้ชม กำลังทำทางเพื่อจะดึงอาจารย์โบ้นะครับ ใช้ใบหน้าดันหญ้านะครับ เพื่อจะ เห็นทางนะครับมันหญ้าคุ้มหมดไม่เห็นอะไรเลย อ่าถอยหลังมาแล้วทีนี้เตรียมโซ่นะครับ โอ้โหทีเดียวครับดึงหัน เรียบร้อยครับ ตรงไหนพอวางผานได้แล้วก็วางผานให้นะครับไถไป ตรงไหนใช้ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ใช้ดันนะครับ อ๋ออาจารย์โบ้ขึ้นมาแล้ว อ่าลงไปเดี๋ยวติดอีก <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว โดนนัดกินยางแล้วสงสัยจะไม่เหลือแล้วดูสภาพนะครับ อาจารย์โบ้ หันหลังกลับ จะดึงด้านหน้านะครับลองที่ว่าจะได้หรือเปล่า นี่ยังไม่ได้วางผานนะครับ มาตัวเปล่าจมเลย ก็บริเวณนี้นะครับค่อนข้างจะต่ำ เดี๋ยวเราจะเอาดินตรงที่รถอาจารย์โบ้อยู่นะครับ มาใส่แต่ต้องรอให้แห้งกว่านี้นะคงมาก็เละอีกเหมือนเดิม อ่ะเตรียมโซ่พร้อมแล้วนะครับ ไม่ขยับเลย โอ้ดินเหนียวมากนะครับ เปลี่ยนแนวใหม่นะครับ ต่อโซ่ให้ยาวขึ้นนะครับ เนี่ยครับรถติดลมมันเหนื่อยอย่างนี้แหละ โอ้โหไม่ขยับเลย ไกลแล้วไกลแล้ว เอา เอาเอาด้านข้างนะครับดึงขวางขวาง จะหันไหม ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ อืด ขึ้นเปลี่ยนทิศไปได้นิดเดียวครับวิน ตอนนี้ก็วินขึ้นมาได้นิดเดียวก็เอาโซ่มา มัดที่ใบด้านหน้านะครับ ทีทีนี้ครั้งเดียวน่าจะขึ้นแล้ว อ่าเรียบร้อยครับ แม่แค่ผ่านมานะครับร่องรอยนี่ บอกเลยครับเหนื่อยสุดก็ตรง รถติดลมนี่นะครับ ขับยังไม่เท่าไหร่ ต้องมาลากโซ่เก็บโซ่โอ้ เหนื่อยครับเหนื่อย อ้าวอันไหนดันได้แล้วก็จะดันนะครับ พยายาม save ชั่วโมงให้เจ้าของที่นะครับ <laughs> สีอะไรนะสุดหล่ออ่ะ <laughs> สีขี้โคลน สีเปื้อนโคลนครับ อ่าจะได้แห้งๆนะครับ การเปิดหญ้าให้แดดส่องถึงพื้นนะครับได้แห้ง สำหรับกองหญ้าข้างหน้าเราที่กองกองนี่ อาจจะวางไว้อย่างนี้หรือดันรวมครับ รอดูเจ้าของที่นะครับ แหมเผลอไม่ได้จ้องจะลงตะโคนนะครับเห็นไม่ได้เลย วิ่งใส่อย่างเดียวเดี๋ยวติดอีก อ่าจะผ่าไหมไม่ผ่าครับถอยถอยแม่ นั่นนะครับท่านจะเห็นว่า ต่างระดับกันมากเลย อ๋อยางไก่แล้ว ต้องลองขุมพลังกันหน่อย อ่าลงมาอีกลงมาอีกเดี๋ยวโดนอีก เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วหรือเปล่า อ๋อรอดไปครับ แม่ติดใบด้านหน้านะครับถ้าไม่ถ้าไม่ติดใบด้านหน้าจะมีการยกล้อ อ่าอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับลงมานิดเดียวเอง มาจานโบช่วยเหลือ นิดหน่อย เนี่ยคนชอบบูย่อมมีบาดแผลอย่างนี้นะครับ มีอยู่เรื่อยๆวีรกรรมของเรา สร้างกันไม่หยุดหย่อน โอ้ที่ที่ยอมรับเลยแยงไปนิดเดียวก็โดนเลย โอ้โหโดนัท กินล้อหลังแล้วครับ จะดึงยังไงถอยหลังหรือ นี่แหละครับมันเหนื่อยก็ตรง ลากโซ่ลงไปมัดนะครับ เดินไปเดินมา เปิดเรียบร้อย ลงมาอีกนะเข้าหน้าเข้าหลังลงมาอีกโอ้โหมันก็น่าโดนแล้วครับกี่โคนทั้งนั้นเลย บอกเลยครับรถติดลมนี่เหนื่อยสุด ปีนขึ้นปีนลงนะครับ พอแล้วตรงนี้ไม่ต้องมาแล้วเอามา แปะๆไว้ข้างๆนี้ก่อนเดี๋ยวรอดินแห้งๆดีๆแล้วค่อย กลับมาทำใหม่ ใจเย็นๆหน่อย เออปล่อยไว้แค่นั้นนะพอ ก็ คันนี้สำหรับท่านที่ ติดตามอยู่ก็ หรือว่าท่านผู้ชมนะครับเขาเห็น ที่โคลนไม่ได้นะเขาชอบวิ่งใส่ จากหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับ นี่แหละเอาแค่นี้พอก่อนเออ <laughs> วิจัยขี้โคลนทั้งตัว ทั้งคันรถด้วยทั้งคน <laughs> โอ้โหย่างไก่ครับควันดำๆ เห็นต้น เขียวๆข้างหน้านะครับนั่นคือต้นกระฉูดนะครับ น่าจะลงไม่ได้นะครับ เฉียวแล้วเฉียวอีกแล้ว ไม่รู้ พบกันโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ